สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนวันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยที่หนึ่งเรื่องการคิดเชิงตรรกะและอัลกอริทึมนะครับซึ่งวันนี้คุณครูจะขออนุญาตสอนพวกเราสองเรื่องควบเลยนะครับเพราะว่าเราอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะทำให้เวลาเรียนพวกเรานั้นน้อยลงคุณครูจึงขอควบคาบเลยนะครับซึ่งวันนี้เราจะเรียนกันสองเรื่องได้แก่เรื่องการแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองและการแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานนะพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยการแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองคือการอธิบายด้วยรหัสโดยเราสามารถกำหนดรหัสจำลองขึ้นเองได้เดินไปทางขวาเห็นไหมครับนี่อ่านี่เดินไปทางซ้ายเดินขึ้นบนเดินลงล่างเดินตรงเลี้ยวขวาเดินตรงเลี้ยวซ้ายนะครับนี่คือรหัสจำลองนะครับอ่าเราลองมาดูตัวอย่างการแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองนะครับครูอยู่บ้านหลังนี้นะครับคุณครูอยู่ที่บ้านนี่หลังนี้อยากจะไปที่โรงเรียนนะครับอ่าคุณครูก็จะเดินออกมานี่นะครับตามลูกศรขึ้นไปขึ้นไปนี่นะครับอ่านี่ก็ถึงโรงเรียนด้วยนะครับการแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองเปรียบเสมือนเวลาเราบอกทางนะครับเราก็จะบอกทางได้อย่างถูกต้องและวางแผนได้อย่างถี่ถ้วนนะครับช่วยในการตัดสินใจของเรานะต่อมามาดูการแสดงอัลกอริทึมแบบผังงานนะครับการแสดงอัลกอริทึมแบบผังงานหรือ flowchart คืออะไรคือแผนภาพจำลองหรือแสดงขั้นตอนการทำงานของระบบต่างๆใช้เพื่อวางแผนในการทำงานอย่างเป็นลำดับขั้นตอนเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนั่นเองครับซึ่งสัญลักษณ์นี้จะเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้กันทั่วโลกเลยนะอยู่ที่อื่นต่างประเทศหรือที่ไหนก็ใช้สัญลักษณ์นี้นะครับในการเขียนผังงานขึ้นมาสัญลักษณ์ที่หนึ่งคือนี่นะครับ Terminator นะครับมีความหมายคือเป็นจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดของการทำงานนะครับในการเขียนผังงานเราจะต้องมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดจุดเริ่มต้นคือจะใช้คำว่าเริ่มต้นหรือ start ส่วนจุดสิ้นสุดก็จะใช้คำว่า stop หรือ end อ่าตัวที่สองคือ flow line flow line คือทิศทางการทำงานของผังงานเราว่าจะทำงานไปทางไหนต่อไปนะและตัวที่สามคือ process คือตัวดำเนินงานหรือตัวประมวลผลในการทำงานของผังงาน Manual Input คือการนำเข้าข้อมูลทางแป้นพิมพ์ ถ้าเราพิมพ์ข้อมูลให้ใช้สัญลักษณ์นี้นะครับ เป็นการเขียนโค้ดอะไรพวกนี้ รับข้อมูลเข้าทางแป้นพิมพ์ จะใช้สัญลักษณ์นี้คือ Manual Input Decision คือการตัดสินใจตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ใช้ในการตัดสินใจนะครับอ่า Connection คือจุดเชื่อมต่อโดยกลมๆนี้คือจุดเชื่อมต่อภายในหน้าเดียวกัน และสี่เหลี่ยมนี้คือจุดเชื่อมต่อระหว่างหน้านะครับ หน้าที่หนึ่งกับหน้าที่สองต่อกันก็คือจุดนี้ ในกรณีที่ผังงานของเรามันยาวเกินหนึ่งหน้านะ Display Display คือการแสดงผลบนหน้าจออ่ะเมื่อกี้เรารับข้อมูลจากแป้นพิมพ์ใช่ไหม อันนี้ก็จะแสดงผลบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานะ ใช้คำสั่ง display อ่ะ general input output คือการนำเข้าหรือส่งออกข้อมูลโดยไม่ต้องระบุชนิด สามารถเอาข้อมูลอะไรเข้ามาก็ได้หรือส่งออกไปก็ได้นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ document output คือการแสดงข้อมูลทางเครื่องพิมพ์ อ่า ต่อมามาดูตัวอย่างการแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานนะครับ ก่อนอื่นนี่เริ่มต้น เริ่มต้นจากนั้น อ่า รับค่าเข้ามาโดยที่อันนี้ใช้แบบไม่ระบุชนิดนะครับ รับค่า a เท่ากับ สิบ b เท่ากับ ห้า จากนั้นให้ประมวลผลว่า a บวก b เท่ากับ c นะครับ แล้วแสดงผล c ออกมา อ่า และจบการทำงานนะครับ จบการทำงานแล้วคิดว่าแสดงผลอะไร อ่า แสดงผล สิบห้า ทางหน้าจอคอมพิวเตอร์นะ อ่า ต่อมาอีกตัวอย่างหนึ่ง อ่า เริ่มต้นเหมือนกันทุกครั้งต้องเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ขอเงินแม่ไปซื้อข้าวเช้า อ่า นี่เอาดูแม่ให้เงินกี่บาท ถ้าแม่ให้เงินมากกว่า ห้าสิบ บาท แปลว่าใช่ ก็ต้องไปซื้อกระเพราหมูกรอบไข่ดาว แต่ถ้าแม่ให้เงินน้อยกว่า ห้าสิบ บาท เราก็ไปซื้อข้าวไข่เจียว อ่า นี่นะครับ เห็นไหม จุดกลมๆ อ่า จุดกลมๆ นี้คือการเชื่อมต่อในหน้าเดียวกัน เชื่อมต่อเส้นต่างๆของผังงาน แล้วเราก็ซื้อมาเสร็จแล้วก็เอามากิน อ่า กินข้าวที่ซื้อมา แล้วก็จบการทำงานนะครับ นี่คือการแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงาน สรุปนะครับ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะ คือการใช้เหตุผลกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผลแยกแยะความสำคัญของเรื่องราวด้วยการเปรียบเทียบปัจจัยต่างๆ ทำให้การตัดสินใจเป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์ ส่วนอัลกอริทึมคือกระบวนการแก้ไขปัญหาที่มีลำดับขั้นตอนมีวิธีการแก้ไขปัญหา อย่างมีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจน ซึ่งการแก้ปัญหานี้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยมีการแสดงอัลกอริทึมแบบข้อความ แบบรหัสจำลอง และแบบผังงาน ซึ่งพวกเราได้เรียนกันไปหมดแล้ว โดยมีทั้งหมด หก ขั้นตอน หนึ่ง ทำความเข้าใจปัญหานะครับ ว่าปัญหานั้นคืออะไร คิดหาวิธีแก้ปัญหา ซึ่งอาจมีได้หลายวิธีในการแก้ปัญหาปัญหาใดปัญหาหนึ่ง แล้วก็เรียงลำดับก่อนหลังนะครับ ของแต่ละวิธีที่เราคิดออกมา จากนั้นทบทวนแต่ละวิธีอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจ ตรวจสอบความถูกต้องของผลลัพธ์ที่ได้ของขั้นตอนในแต่ละวิธีของเรา แล้วก็เลือกวิธีที่ดีที่สุดมาหนึ่งวิธี เพื่อใช้ในการแก้ปัญหานั้นให้ดีที่สุดนะครับ อ่า หลังดูคุณครูจบแล้ว ฝากนักเรียนทำใบงานและทำข้อสอบท้ายบทด้วยนะครับ ขอบคุณครับ